สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรเชลซีนะครับ ผมจัดให้ตามคำสัญญาที่ทำให้กับแฟนเชลซีนะครับ ข่าวใหญ่ของสโมสรเชลซีนะครับ ผมขออนุญาตพาทุกท่านเนี่ยมาดูที่โปรแกรมการแข่งขันของเชลซีก่อนนะครับ เรื่องราวสำคัญของเชลซีเนี่ยผมเชื่อว่าเนาะการที่ทีมเชลซีเนี่ยเล่นก่อนนะครับ เราได้มีโอกาสที่จะดูเกมคนอื่นแข่งขัน โดยเฉพาะเกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งไม่ใช่งานง่ายของแมนยูแน่นอนนะครับคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านเนี่ย เขาเน้นแน่ แต่ว่า ผมเชื่อว่านะคริสตัลพาเลซนะอาจจะไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ฟอร์มของแมนยูด้วยแหละนะครับว่าถ้าแมนยูเนี่ยสามารถเก็บ 3 แต้มได้นะครับ ก็จะขยับเข้าใกล้เชลซีมากกว่าเดิมนะครับ คือจริงๆแล้วเชลซีเนี่ยถ้าชนะหมดนะครับ จะได้อันดับ 3 แน่นอน อันเนี้ยแข่งกับตัวเองล้วนๆผมโฟกัสที่ผลการแข่งขันของเชลซีนะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยอยู่ที่แมนยูเองว่าเขาจะยังไงต่อแต่ที่แน่ๆเนี่ย เลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือเขาจะต้องเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในบ้านช่วงเที่ยงคืน เราจะรู้ผลการแข่งขันของเลสเตอร์ซิตี้ก่อนถูกไหมครับ และจะดูคู่แมนยูต่อ ส่วนเชลซีเนี่ย แข่งกับนอริชไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บ 3 แต้มสำคัญด้วยนะครับ ก็จะมีเกมที่จะต้องเจอกับลิเวอร์พูลไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับ และเกมนี้เองเนี่ยเป็นเกมรับถ้วยแชมป์ของลิเวอร์พูลนั่นเอง เดี๋ยวมีในรายละเอียดของข่าวนะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายของเชลซีดูตามตารางนะครับ เชลซีจะเล่นในบ้าน 4 ทุ่ม เจอกับวูฟแฮมตันทีมที่ลุ้น พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ผมเชื่อว่าน่าจะยากแต่เขาลุ้นยูโรป้าลีกแน่ๆแหละนะครับ ก็ถ้าเชลซีเนี่ย เต็มที่แน่นอนในแมตช์สุดท้าย ผมเชื่อว่ามีโอกาสเก็บ 3 แต้มและการันตีอันดับ 3 นะครับ ทีนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมสุดท้ายก็จะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ตัดแต้มมันเอง อยู่ที่แมนยู แต่หนักสุดคือเลสเตอร์ ฉะนั้นโอกาสได้อันดับ 3 ของเชลซี แข่งกับตัวเองเท่านั้นครับ ก็นี่คือบทวิเคราะห์ของผมนะ ส่วน อันดับตารางคะแนนล่าสุดนะครับ ต้องดูหน่อยเนาะเพราะว่าแต้มมันมีการขยับแล้วนะครับ ก็อันดับ 1ลิเวอร์พูลนะครับแข่ง 36 นัด เหมือนกับเชลซีนะครับ ก็ได้ 93 คะแนนนะครับ แล้วตามด้วย แมนซิตี้ 75 คะแนนนะครับ แล้วตามมาด้วยเชลซี 63 คะแนน ผมโฟกัสให้เชลซีแข่งกับตัวเองอย่างเดียวนะครับ ขอให้เชลซีเนี่ยเก็บ 3 แต้มได้ทุกนัดจบทุกอย่างนะครับ ส่วนอันดับ 5 แมนยูกับเลสเตอร์ซิตี้แต้มเท่ากันครับ ถ้า 2 ทีมนี้เก็บ 3 แต้มเหมือนกันคืนนี้นะครับ ก็จะห่างกับเชลซีแต้มเดียว แต้มเดียวมันก็ตัดสินทีมได้ โฟกัสที่ตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็นี่คืออันดับตารางคะแนนล่าสุดในวันนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาคุยเรื่องข่าวของเชลซีละนะครับโหประเด็นวันนี้เยอะมากครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของ โอบลัก ฮาวเวิร์ส ดิแคไรส์ ซีเอสแล้วก็ทิโมเวเนอร์ทีเดียวเลยนะ เรื่องที่1เอาเรื่องของการจัดทีมลงแข่งขันก่อนในฤดูกาลหน้านะครับ นี่ครับคือทีมที่จะมีหน้าตาในฤดูกาลหน้าในกรณีที่เซ็นสัญญากับไคฮาวเวิร์สได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ โอบลัก ต้องทุ่มนะเดี๋ยวเอาทีละช็อตละกันนะครับทีนี้เนี่ยพูดถึง11ผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลหน้านะครับถ้าเป็นไปตามนี้ได้นะผู้รักษาประตูเป็นแยนโอบลัก คู่เซนเตอร์เป็นซูมากับไรซ์อันนี้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นอัสกูเกตาแบ็คซ้ายเป็นชิเวล ชิเวลเป็นข่าวอยู่นะ มิดฟิลด์ฮุนดิบอลเป็นกองเต้เหมือนเดิมนะครับ คู่กลางเป็นฮาวเวิร์สกับเมาส์ เนี้ยสามประสานแนวรุกน่าสนใจครับซีเอ็กวาเนอร์แล้วก็พูริซิสโอ้โห ผมเชื่อว่าชุดนี้ดีพอลุ้นแชมป์ได้ นี่ครับแต่เงินต้องทุ่มเท่าไหร่นะเนี่ยมาดูกันนะครับก็เอาใครก่อนดีเนี่ยโอบลักก่อนเลย โอบลักมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่100ล้านปอนด์ครับ ประมาณ120ล้านยูโรประมาณนี้นะผมประมาณให้เฉยๆนะ ทุ่มจริงต้องทุ่มเอาตรงๆเลยนะครับอันนี้สำหรับส่วนตำแหน่งแบ็กซ้ายในสื่อนะครับเบนชิเวล กับลูคัสดีน2ทางเลือก นี่แบ็กซ้ายนะครับประตูเมื่อกี้ประตูนะครับ ทีนี้มาตำแหน่งเมสันเมาส์นะครับกับมาโตคูวาซิกเนี่ยคือเป็นผู้เล่นหลักของแลมพาร์ดอยู่แล้วนะครับฮาเวิร์สมาเนี่ยเปลี่ยนเกมได้ นะครับอันนี้ผมพูดนักเตะรวมก่อนนะข่าวแรกนี่จัดทีเดียวเลยส่วนติโมวันเนอร์นั้นเนี่ยมาชัวร์อยู่แล้วฉะนั้น แทมมี่บราฮัมเนี่ยบทบาทจะลดลงไปแน่นอนนะครับแล้วก็การที่พูลิซิตเนี่ย ได้เล่นกับฮาวเวิร์สได้เล่นกับฮาวเวิร์สได้เล่นกับวันเนอร์ผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าจับตามองโดยเฉพาะซีเอ็ก ถ้าซีเอ็กเป็นตัวแทนของอีเดนอาซาจริงนะ เชลซีน่าตื่นเต้นที่สุดเลย ซีเอ็กนะครับคาดการณ์กันว่าเขาคือตัวแทนของอีเดนอาซานั่นเองนะครับก็เงินที่ได้จากอีเดนอาซาเนี่ยยังไม่ได้ซื้อขายเลยนะครับถือว่ามัน น่าดูนะครับเอาแค่สั้นๆพอนะเอาข่าวที่1พอประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของคายฮาวเวิร์สกันนะครับผมใช้คำว่าประนีประนอมเนาะในสื่อต่างประเทศแม้กระทั่งเย็นนี้เนี่ยเมื่อเช้าผมก็อ่านนะ เย็นนี้ผมก็ตาม ฮาวเวิร์สเนี่ยใช้คำว่าประนีประนอมครับเนื่องจากเขาเรียกว่าโควิดอ่ะ ผมเชื่อว่าโรมันเนี่ย เงินเขาเยอะนะครับเราไม่ได้ค่อยเป็นฟังข่าวโรมันอับราฮัมโมวิชจริงเท่าไหร่มากหรอกแต่ว่า ฮาเวิร์สเนี่ย จะมาอยู่กับเชลซีในหลัก 90 ล้านปอนด์ตามสื่อบอกจริงครับ แต่การประนีประนอมของทั้งสองสโมสรที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นนี้เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ 62 ล้านปอนด์นะครับ ผมยึดตามสื่อไปก่อน ย้ายจริงค่อยว่ากันนะครับ คือฮาเวิร์สเองเนี่ยเป็นที่รู้จักของแฟนๆในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะแฟนเชลซีนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ของฮาเวิร์สเนี่ย เดี๋ยวดูที่เชลซีก่อนเลย ถ้ามีคุณสมบัติข้อที่ 1 คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อไหร่ ดิวฮาเวิร์ส ชิวๆ คือกับการลงทุนเพราะว่าการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย รายได้มันมาแน่นอนนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ฮาเวิร์ส กับการประนีประนอม แต่คุณสมบัติเบื้องต้นต้องยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนะครับ อันนี้ผมเอาตาม step นะครับ แต่ถามว่าโอกาส เชลซีได้ไหม ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดเลยครับ แล้วก็ ทีนี้ ล่าสุดเมื่อเย็นเนี้ยบาเยิร์นมิวนิกอะ <laughs> มายังไงก็ไม่รู้เนาะ บาเยิร์นมิวนิกบอกว่าเขาจะยื่นเต็มนะ90 ล้านปอนด์ยื่นเต็มหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับพลิกได้ไหมอะ พลิกได้ไหมผมเชื่อว่ายาก เพราะว่าฮาเวิร์สเองเนี่ย ต้องการเล่นพรีเมียร์ลีกนี่คือประโยคสัมภาษณ์ล่าสุดของไคฮาเวิร์สครับฉะนั้นแฟนเชลซีนะครับ ก็คลายกังวลใจได้ว่า ฮาเวิร์สจะมาร่วมทัพเชลซีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแยนโอบลักกันบ้างนะครับเมื่อกี้ทีละตำแหน่งมาแล้วนะคราวนี้แยนโอบลักช่วงเย็น ล่าสุดนะครับ ทำไมถึงดิเอโก ซิเมเน่เนี่ยเขาถึงไม่ค่อยตื่นเต้นเลยกับใครที่จะอยากเซ็นสัญญากับแยนโอบลัก ก็เนี่ยประตูระดับโลกของแท้วัย27 ปีอะ วัย27 ปีเนี่ยเป็นวัยที่จะต้องกวาดความสำเร็จครับ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคอยความอะไรสักอย่างที่ความหวังลมๆแล้งๆแต่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะล้มบาร์เซโลนากับ เรอัลมาดริดได้เนาะ ก็มันเป็นเรื่องจริงอะนะครับแต่แยนโอบลักเนี่ยกับการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถามว่า น่าสนใจไหมประตูเบอร์หนึ่งของแอตเลติโกมาดริดคนนี้นะครับคำตอบก็คือ น่าจะมา แต่ค่าฉีกสัญญา ฟังแล้วก็โอ้โห120 ล้านปอนด์ครับในสื่อนี้ครับในสื่อนะครับผมเอาตามนี้เลยนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องปกติ นักเตะหรือผู้รักษาประตูระดับโลกจะต้องมีราคาอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล ก็ถ้าเชลซีนะผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบเลยนะ เชลซีเนี่ยขาดเซนเตอร์แบ็กละ ระดับเดียวกับจอห์นเทอร์รี่ในสมัยก่อนนะ กับผู้รักษาประตูระดับโลกอะตั้งแต่ปีเตอร์เช็คไม่อยู่อะ ถ้าเป็นแยนโอบลักนะครับผมเชื่อว่า เชลซีน่าจับตามองมากศักยภาพค่าเฉลี่ยของผู้เล่น อยู่ในเกณฑ์ที่แบบ น่าที่จะแบบว่าไงอะ ไล่เก็บแชมป์ สั้นๆอย่างนี้ดีกว่านะครับฉะนั้นลงทุนจริงหรือเปล่า อยู่ที่โรมันคนเดียวเลยนะครับ120ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญายานโอบลักนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเคป้าต่อเลยนะครับเมื่อมียานโอบลักมาเมื่อไหร่ เมื่อกี้นะครับเมื่อช่วงเช้าด้วยข่าวล่าสุดด้วยได้บอกชัดเจนนะครับว่า เคป้าอาริซาบาลากาจะไม่ใช่ตัวเลือกของแอตเลติโกมาดริดครับ แอตเลติโกมาดริดจะไม่ยอมเซ็นกับเคป้าเด็ดขาด เขาต้องการเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในสื่อบอกไว้ว่าเคป้าเนี่ยแพงที่สุดในโลก แต่ฝีมือไม่ใช่อ่ะ เงินที่พ่วงไปอีก30ล้านปอนด์มันไม่ใช่เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับสร้างความประหลาดใจให้เหมือนกันว่าเชลซีเซ็นมาได้ยังไงแพงที่สุดในโลก มันเป็นช่วงเวลา เขาอาจจะฟอร์มดีในช่วงเวลานั้นแล้วก็แพงที่สุดจริงเพราะ มันอยู่ที่2สโมสรตกลงกันนะเมื่อจ่ายได้คุณก็เอาซิ ใช่ไหมครับมันผ่านไปแล้วแต่โฟกัสวันนี้คือแอตเลติโกมาดริดจะไม่เอาเคป้าบวกเงิน30ล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีกันนะครับมีเรื่องราวเชื่อมโยงกันอีกนิดนึงเนาะว่า ผมเอาตารางนี้ให้ดูดีกว่านะครับก็เกมต่อไปของแมนยู คือมันจะมีเกม เล่นที่เวมบลีย์ครับเกมที่ผมวันนั้น FA ครับที่ผมพูดผิดอะนะครับผมจำได้เลยผมไม่ได้คลิกเข้าไปดูไส้ในไงก็เลยพูดว่าเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะครับก็ขออภัยด้วย หลังจากจบเกมแมนยูเจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยจะต้องเจอเกม FA คัพ เล่นที่เวมบลีย์สนามกลางนะครับ ก็จะแข่งขันในวันที่19กรกฎาคมนะครับหมายความว่าแมนยูพักประมาณ3วันนะครับแต่เชลซีเนี่ย พักมากกว่า ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นเองเนี่ย แลมพาร์ดพักอีก3วันเอาไม่ใช่ขออภัยครับ แมนยูเล่นกับอันนี้เสร็จนะครับ จะต้อง แมนยูจะเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมพัก3วัน มันก็จะมีความอ่อนล้าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกมสุดท้ายนะ26เนี่ยครับมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างเนาะและยังต้องเกมยูโรปาลีกในช่วงวันที่5สิงหาอีกนะครับก็นี่คือโปรแกรมที่แมนยูจะต้องยังไงอะ เชลซีได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะครับก็คือได้พักเยอะกว่าประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับ เชลซีกันนะครับก็ในเกมที่เชลซีจะไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับ จะเป็นเกมที่ มอบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลครับก็ต้องแสดงความยินดีกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย พิธีการสั้นๆที่จะเกิดขึ้นในเหตุการณ์การมอบถ้วยนะครับก็คือ เคนนี่เดอะกริชนะครับจะเป็นคนถือถ้วยนะครับถือถ้วยแชมป์ให้แล้วก็เหรียญอะไรอย่างนี้ครับเฮนเดอร์สันจะเป็นคนชูถ้วย ตาม step เลยนะครับแล้วก็ อาจจะมีอลันแฮนเซนนะเป็นคนโยถือถ้วยมาตามกำหนดการนะครับผมเดี๋ยวเอาดูไว้ดูพิธีจริงนะครับเพราะว่าจะมีการถ่ายทอดสดไปทั่วอังกฤษนะครับเพราะว่าจะไม่มีแฟนบอลนะครับแล้วก็พิธีการนี่คือจะไม่มีแฟนบอลก็อย่างว่าแหละครับตาม step ของการรักษานะครับก็ตามนี้นะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ที่จะลิเวอร์พูลรับถ้วยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ตามนี้นะครับตาม step ไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมพูดแล้วขออนุญาตนานๆจะได้ทำข่าวเชลซีเนาะขออนุญาตจัดเต็มให้กับแฟนเชลซีไปเลยนะครับว่า รูดิเกอร์ จอร์จินโญ่ แล้วก็มาคอสอลอนโซวิลเลียน น่าจะเป็นโอกาส ที่จะแสดงฝีมือให้กับแฟรงค์แลมพาร์ด เพราะอะไร การที่จะไว้ใจนักเตะเหล่านี้นะครับเคิร์กซูมานด้วยนะรูดิเกอร์ด้วยนะ ถึงเวลาที่เชลซีต้องเปลี่ยนแปลงนะครับไม่มีเซนเตอร์แบ็กระดับโลกมานานแล้ว วิลเลียนผลงานดี เป็นบางนัดอลอนโซอายุเยอะ นี่แหละครับคือสิ่งที่เชลซีเนี่ย จะได้ดูในอีก3แมตช์2แมตช์4 2แมตช์เอฟเอคัพอีกแมตช์เนาะเป็น3แมตช์ แลมพาร์ดจะตัดสินอนาคตของเขาเหล่านี้ด้วยเกมที่เหลือนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวิดอาราบากันนะครับดาวิดอาราบาเนี่ยก็ได้รับความเชื่อมโยงกับสโมสรเชลซีด้วยนะครับก่อนหน้านี้เป็นข่าวกับซิตี้นะครับผมเคยนำเสนอประข่าวไปแล้วนะครับว่าซิตี้เนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับดาวิดอาราบามากๆเลยนะครับแต่เชลซีเนี่ยก็สนใจด้วยเช่นกัน เขาเรียกว่าการเสริมความแข็งแกร่งนะครับก็อาราบาค่าตัวไม่แพงมากเป็นเรื่องที่เชลซีเซ็นได้นะครับผมเอาสั้นๆพอประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราว เมื่อคืนนี้ถ้าใครเป็นแฟนเชลซีก็จะได้ข่าวแจ็คกิลิสใช่ไหมครับ แจ็คกิลิสกับ สโมสรเชลซีนี่มีความเป็นไปได้ไหมคำตอบในสื่อบอกไว้ว่ามีความเป็นไปได้น้อยกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเนื่องจากเจ้าตัวนั่นเองนะครับคือเจ้าตัวของแจ็คกิลิสเองเนี่ยต้องการไปอยู่กับแมนยูนะครับแต่ไอความที่มีบทบาทเป็นผู้นำเนี่ยแลมพาร์ดชอบมากสำหรับแจ็คกิลิสนี่คือความชอบส่วนตัวครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกรี่ลินิเกอร์กันนะครับพูดถึงนักเตะอย่างชิลู ส่วนตัวผมนะ ลินิเกอร์มองว่าชิลูศักยภาพสูง ยังคงเป็นนักเตะที่สร้างประโยชน์กับเชลซีได้ ในกรณีที่นักเตะบาดเจ็บชิลูสามารถตอบโจทย์ได้ ควรจะเก็บชิลูไว้หรือไม่ลินิเกอร์บอกไว้นะครับว่า ถ้าผมมองที่คุณภาพของนักเตะนะ ชิลูเปลี่ยนแปลงเกมได้ และเขาเองเนี่ยควรจะมีบทบาทกับเชลซีมากกว่านี้นะครับก็ผมเอาสั้นๆพอนะครับเพราะว่าประโยคมันเยอะเนาะแต่ว่าเอาว่า ชิลูมีประสบการณ์มีประโยชน์กับเชลซีควรเก็บเขาไว้ครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีในช่วงเย็นนี้นะครับ ก็จัดให้กับแฟนเชลซีเรียบร้อยนะครับ ผมเชื่อว่า โมเมนตัมทุกอย่างเนี่ยเชลซีมีหมดแล้วครับ แข่งกับตัวเองเท่านั้นเอง เสริมทัพเงินมีหมด สิทธิ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีเมื่อไหร่คายฮาเวิร์สก็จะมาเมื่อนั้นตามที่ต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่เชลซีมีอยู่ก็คือทรัพยากรที่ยอดเยี่ยมของสโมสรนั่นเองนะครับ มีประธานสโมสรที่รวย เนี่ยสำคัญเลย ผมเชื่อว่านะยุคโควิดไม่มีคนดูเนี่ย มากๆรายได้สโมสรนะครับ ก็ลุ้นกันไปครับแฟนเชลซี จัดให้แล้วนะครับ ตามคลิปนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ